นี่ครับนี่ สุดยอดครับสุดยอดครับนี่
เขาบอกว่าหมดก็
นี่ครับได้ที่หนึ่งไปครับที่หนึ่ง
ไม่ นายกุ้งไม่ต้องแจ้งเกิดหรอก
เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายอยู่เนี่ยพี่กุ้งบอก
บางทีตายหกหรืองั้นเนี่ย
พี่กุ้งเอาหน่อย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 นี่ครับนี่ สุดยอดครับสุดยอดครับนี่
เขาบอกว่าหมดกับ65นี่ไปเยอะนะ
นี่ครับ
คือหมดไปล้านกว่าบาทบอกส่งน้ำหน้า
หมดกับ65นั่นน่ะ
ดีเจดีขอบคุณมากครับ
เบอร์57เบอร์57นะครับ
พร้อมยังพร้อมแล้วสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับเหลือแค่ประมาณ
ดูครับสำหรับรุ่นนี้ Open ครับ Open นะฮะมะจังจะอยู่น้ำเงินครับขุยไม้ไผ่แดงครับ
3รอบ 4รอบก็จบแล้ว
เดี๋ยวอยู่สองอย่างพัดลมกับโทรทัศน์นะครับ เบอร์เมื่อกี้เบอร์อะไร57นะครับใครได้เบอร์57มารับพัดลมได้
ไปครับมาดูกันปลายซิ่ง ปลายซิ่งครับว่าไงครับ
ท่านดูด้วยนะครับว่ามีเปล่า อ้าวเติมน้ำมันเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่ง
ไปอยู่น้ำเงิน
จับฉลาก จะได้บายนะครับเดี๋ยวตัวแทนของขุยไม้ไผ่ มานะครับแล้วก็ฟ้าใหม่ด้วยเดี๋ยวดูคู่นี้ว่าใครจะเข้า ระหว่างมะจัง นะครับมะจังการช่าง2 อยู่แดง
อยู่ไม้ไผ่สองเหมือนกันนะครับอยู่น้ำเงิน
โอ้พี่เขาชิลมากครับชิลมากครับนี่ครับมาจังครับ
เจริญพร อย่างนี้เขาเรียกว่าเจริญพร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลุ้นโทรทัศน์
เดี๋ยวไอ้เบอร์นั้นเขาก็ออกไปด้วยแล้ว พร้อมแล้วสตาร์ทเครื่องได้เลย พร้อมแล้วสตาร์ทปล่อยได้เลย
ขึ้นไปกินกันเลย
ไผ่อยู่น้ำเงิน หรือไผ่อยู่น้ำเงิน เขาจะเลิกกันแล้วครับเขาเลิกแล้ว อ่านอ่าน อ่านอ่าน อ่าน
BT 18นะครับมารับรางวัลเลย BT 18
ใครที่ยังไม่ได้รับรางวัลนะครับมาด้วยนะครับ
อ่าน
สองแหวนที่หนึ่งด้วย
เขาดังครับเสียงไมค์ดังครับ เฮ้ยพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ เขาเลิกแล้ว
อย่างไง
<laughs> พี่เจี๊ยบเขาเลิกแล้ว
ไงลุงเจี๊ยบนานจังเลย
100 กว่าดี
วันนี้ไอ้เจี๊ยบบอกกูอยู่ไม่เป็นสุขเลย อยู่ไม่เป็นสุข
เลิกแล้วขวัญใจ
เอาเลยรับรางวัลไปเลย
ไม่มีแล้วครับวันนี้ขวัญใจช่างภาพไม่มีแล้วครับ เขาจะเลิกกันแล้วพี่เจี๊ยบเพิ่งจะโผล่ <laughs> แล้วต้องมาดูก่อนนะว่า ข้างบนนี้จะกระตุกติดหรือเปล่านะครับ
เอาละครับวันนี้คู่นี้อาจจะเป็นคู่ไม่อาจจะเป็นคู่สุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ นะครับคู่ชิงชนะเลิศนะครับในรุ่น โอเพ่น นะครับสูบเดียวโอเพ่นนะครับระหว่างฝ่ายแดง ฟ้าใหม่ ฝ่ายน้ำเงิน นะครับไม้ไผ่
ทีเดียวติดครับทีเดียวติดครับ ตัดผมจะหล่อครับพี่เกียรติ มาดูครับมาดู
มาใหม่ได้ที่เท่าไหร่ที่สอง รุ่นไหน18ป่ะ